สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำประแสนะฮะ ก็ไม่ได้มาหมายนี้นานมากแล้ว เป็นปีกว่าแล้วมั้ง วันนี้ก็เลยมาลองดูนะ เห็น นั่นนะเขาส่งข่าวว่าพอมีตัวอยู่เหมือนกัน พวกตะเพียนปลายี่สกนะ น้ำก็ลงอยู่นะ น้ำยังไม่ขึ้นน้ำลง น้ำยังไม่เยอะ ตอนนี้ก็น่าจะ8 โมงกว่าแล้วเฮ้ย9 โมงครึ่งแล้ว ลงเบ็ดเสร็จแล้วฮะ ก็กำลังจะเตรียมกินข้าวกินปลาฮะ มีข้าวเหนียวไก่ย่างนะฮะน้ำพริก วันนี้ ลงเบ็ดทั้งหมด10 คันนะฮะ ก็เป็นคัน สายหวาน5 คัน ก็ชุดใหญ่5 คันนะฮะ เกี่ยวเม็ดโฟมด้วย เกี่ยวมันหมูด้วยนะฮะ หมายที่ตีวันนี้ก็เป็นหมายป่าแตงนะฮะ ป่าแตงเก่า แต่ตอนนี้เขาปลูกมันสำปะหลังฮะ เป็นเกาะมัน ป่ามัน อ่างเก็บน้ำประแสหนองม่วง จังหวัดระยองนะฮะ ครับยังไงก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีผลงานจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ ก็เป็นหมายดิบๆเลยนะ ไม่มีการมาอ่อยมาอะไรแล้ว มาเห็นตรงนี้ว่างก็เลยลงนะ มีด้านขวานะเขาก็ลงทุ่นอ่อยไว้เขาก็ทำนั่งร้านตกนะ ฝั่งนู้นไม่รู้ว่าได้ตัวมันหรือเปล่า แล้วก็ทางด้านหลังนู้นเขาก็มีมาตกปลาชะโดกันนะ หลายคนเหมือนกันรถ2 คัน ผมมาเลือกอยู่ตรงนี้แหละไกลๆคนหน่อย ไม่รู้จะเป็นยังไงเลยวันนี้ แต่อากาศก็โปร่งอยู่นะ ท้องฟ้าโปร่ง ไม่มีเมฆ ไม่ครึ้มนะ แดดออกอยู่ น่ามีลุ้นยี่สกอยู่นะวันนี้ เหยื่อที่ใช้ก็ลำรวมดีๆนะฮะ ใช้เป็นแบบตะกร้อวิ่ง ขอเดียวนะฮะ เกี่ยวมันหมูด้วย เม็ดโฟมด้วย เน้นยี่สกก็เม็ดโฟมลอยหน่อย เม็ดโฟมใหญ่หน่อย ครับ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนฮะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง DD Fishing Thailand นะฮะ โอ้ตอไม้ โอ้ยอย่าเพิ่งตกนะ ตกธรรมดาไม่เท่าไหร่ พายุเนี่ยดิ โอ้โห ทุ่นเก่าใครวะ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะก็ฝนตก ฝนกำลังตกเลย แต่ดีที่ไม่มีลมพายุนะตกเฉยๆนี่แหละ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่าตอนนี้ก็ยังเงียบนะไม่มี แม้อาการเลยไม่ตอดเลย เดี๋ยวเก็บกล้องกันฮะฝนตก มาแล้วครับท่านผู้ชม สวิงก็อยู่ไกล เอาสวิง เอาสวิงกันฮะ สวิงอยู่ไกล ตีไปเมื่อกี้หลังเนี้ย ดึง แรงดีมาก คลื่นก็แรงครับท่านผู้ชม โอ้โห ไซส์แว้นแว้น <laughs> ครึ่งโลน่าจะได้อยู่นะ ตีไปแป๊บเดียวเอง มาโฉบนะฮะไม่เข้าปากนะฮะเกี่ยวจมูก มาโฉบเม็ดโฟม เห็นขึ้นน้ำอยู่แป๊บแป๊บนะ โดนเลย <laughs> หมายมั่วๆมีตัวก็กินฮะ มาแล้วท่านผู้ชม ยี่สก แว้น <laughs> ไซส์บ่อเหมาอ่ะ <laughs> ตีไปแค่แป๊บเดียวเองเพิ่งมานั่งเก้าอี้ได้แป๊บเดียวเอาเลย เมื่อเช้าถมไปเยอะนะ บ่ายโมงแล้วมั้งตอนเนี้ย ลมก็แรงแดดก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวเก็บปลากันนะ กระชังได้ลงน้ำแล้ว หมานหมานหมาน เกี่ยวเข้าจมูกนะ มัดใหม่เมื่อกี้เอาชิ่งหน้ายาวหน่อยเพราะว่า พื้นล่างมันเป็นหญ้าเน่านะ ตอนแรกผมมัดชิ่งสั้นมา ก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ฮะ มันหมู น่าจะใช้ไม่ได้ผลผมก็เลยใส่เม็ดโฟมลอยเลย เพราะว่าพื้นล่างมันไม่ใช่ ทรายนะ โอเค นับหนึ่งฮะ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วนะชุดใหญ่ผมก็เก็บหมดละ เหลือชุดเล็กนี่แหละ5 คัน เพิ่งตีเหยื่อไปได้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอดูอีกสักแป๊บนึงฮะคลื่นเริ่มเบาหน่อยละ แต่ว่าวันนี้ไม่กลับเย็นแล้วฮะเพราะว่า เดินทางมาไกลพอสมควร <laughs> ขับรถมาจากบ้านก็เกือบชั่วโมงอ่ะ ก็ยังดีที่รอดแห้วนะวันนี้ มีมา1 แต้มฮะ <laughs> หลงมาไงไม่รู้ ตกแว้นตกแว้น ไซโลเหมือนกันแหละ จุดที่ผมอยู่ก็ขับรถเข้ามาจากทางนู้นนะ จะมาเห็นนั่งร้าน2 อันนี่แหละ แล้วก็รถจอดอยู่ด้านนี้ ตีเบ็ดก็นี่แหละ ตีตรงไปนู่นแหละด้านนู้นจะเป็น รีสอร์ท จะตีออกซ้ายๆหน่อย จะมีทุ่นเก่าๆทุ่นอะไรไม่รู้นะอยู่นั่นน่ะแต่ว่าน่าจะนานแล้วแหละ ผมจะตีซ้ายทุ่นนี่แหละ แต่พื้นล่าง ไม่ค่อยจะสะอาดนะเพราะว่าหมุนขึ้นมาก็ เศษหญ้าเน่าอะไรพวกนี้แต่ว่าตออะไรไม่มีนะไม่ติดตอไม่ขาดหรอก พื้นโล่งอยู่น้ำก็ ลึกกำลังดีแหละ เดี๋ยวจะหาเวลามาค้างคืนนะกลางคืนน่าจะมีตะเพียนนะ ตะเพียนน่าจะกินอยู่ แถบทางฝั่งนู้นแถบฝั่งนู้นก็เข้าไปเมื่อเช้า อ้อมไปด้านนู้นนะ มีเขาตกชะโดกันอยู่ก็เลยไม่ลงนะ เหมือนน้ำจะตื้นหน่อยแถบนู้นผมก็เลยเลือกมาลงแถบนี้ แถวป่า ที่ยื่นอยู่ในน้ำนั่นก็ น่าจะมีปลาเยอะเหมือนกันแหละแต่ว่ารถมันเข้าไปไม่ได้นะเพราะว่าน้ำตรงเนี้ย มันเพิ่งแห้ง ดินมันยังนุ่มอยู่ไม่กล้ารถเข้าไปนะ แต่ตรงนั้นน่ะสวยอยู่ ไม่กินเลยนิ่งเลยปลาเล็กก็ไม่กวนเลยนะ กินตัวนั้นตัวเดียวก็นั่นแหละแล้วก็เงียบยาวเลย พวกที่เขาตกชะโดกันก็กลับไปแล้วกลับไปได้สักพักแล้ว เดี๋ยวผมก็จะกลับละ เดี๋ยวก็จะเก็บของแล้วฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะฮะ หมายดิบหมายธรรมชาติก็อย่างเงี้ยฮะคาดหวังอะไรไม่ได้ไม่ใช่หมายอ่อยไม่ใช่หมายเสียเงิน เรามาสุ่มมั่วๆมีตัวก็กินอยู่เหมือนกันฮะ ถ้ามีเวลามาค้างคืนสักคืนสองคืนนี่ผมว่าน่าจะสนุกนะ หมายธรรมชาติ คนไม่เยอะด้วย ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะ ครับท่านผู้ชมทริปนี้เราก็จบกันไปด้วยดีนะฮะ ลอดแห้วนะฮะ1แต้มยี่สกแว้นนะฮะ ก็เป็นการมา survey มาสำรวจหมาย อ่างเก็บน้ำประแสนะฮะเดี๋ยวจะมี EP หน้าแน่นอน เราจะต้องมาค้างคืนนะฮะแต่จะเป็น ช่วงเวลาไหนก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้านะฮะ เดี๋ยวรอหมดพายุกัน ครับเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกันฮะ ก็มี1แต้มนะฮะวันนี้รำรวมDD พอมีผลงานอยู่ฮะ หมายดิบๆหมายธรรมชาตินะฮะ ครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ที่นี้ขอบคุณครับ